สวัสดีครับผมแบงค์กับ caster ผมนะที่อยู่เกม Overwatch ดูมากเกินไปช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนอีกครั้งครับผมนะ ครั้งนี้ผมก็จะมาเล่น Lucio Ball อีกเช่นเคยครับผมนะ โดยหวังว่าผมจะได้ Play of the Game จากการทำยิงลูกประตูสวยๆครับซันโวลูกสวยๆได้ Play of the Game อะไรเงี้ย ต้องได้สักทีนะ หลังจาก part ที่แล้วเราประสบความสำเร็จจากการเริ่มเล่นแล้วก็ยิงไปได้สัก 2-3 ลูกใช่ไหม ครั้งนี้ผมอยากจะได้ Play of the Game จากการยิงบอลวะ ไม่รู้จะได้เปล่าผมนะ ผมไม่ค่อยจะเก่งอะไรประมาณนี้ด้วย ถ้าได้ก็ฟลุกอะถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าฝึกไป <laughs> นะ อ้าว ทำไมกูเข้ามาโดน 1-0 เลยวะ ผมงงเลยเอา ยังไม่ทันทำอะไรเลยโดน 1-0 แล้ว the fuck อ้าวเดี๋ยวล่องหนเดี๋ยวใครยิง เดี๋ยวสิดอลโหลดโอเคมาแล้วโหตกใจ เมื่อกี้ยังไม่เห็นหายเลยเอาเฮ้ย มีคนหนึ่งข้างผมยืนนิ่งอะไรยิงกลับไปเด้อย่าไปกลัวอินมาแจม come on มาแล้ว ไปไหนวะเนี่ย มา เดี๋ยวมาวูบป๊อ วู้ยอย่าเดี๋ยวเข้า โดดต่อยเลยอะไรติดมาแจม โอ้แม่งไปแล้ว สวยงาม โอ้โห ไปไหนวะเนี่ย โยโหเซฟ2รอบติดดีมาก โอ้ยโหเวรกรรม <laughs> กูอยู่ตรงกลางเนี่ยกูวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้เอาไปอีกแล้ว ประตูนี่เซฟบ่อยมาก ยิงมาเจม มันโหดูโกแม่งยิงโด่งผมทำอะไรไม่ได้เลยตรงกลางกูดูบอลแม่งเด้งไปเด้งมาอยู่ได้ เมื่อกี้โกมันเล่นกันครับผมนะสนุกไหมพวกมึงสองคนโกยิงตุ้งไปทางโกหนึ่งตุ้งไปทางโกหนึ่งแล้วโกกลายเป็นโกฝั่งผมที่ยิงเข้าไปได้ผมนะตรงกลางบอก <laughs> ทำอะไรกันกูยืนดูบอลวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม ให้กูยิงบ้างแหม มาคราวนี้กูยิงบ้าง มาแจม ยิงโอ้แม่งดอกมันเดินสะท้อนกลับมาเวยเลย มา เฮ้ยอะไรเราโกนยิงออกมาสวย โอ้ยไปไหนแล้วบอลยิงออกมายิงออกมาสวยงามไปแล้วโอ้ย อะไรเรายิงกลับไปโอ้ โหเป็นการสวนโกมาโกคุณทุกออกมากูยิงกลับเข้าไปเลยโก อะไร กระทุ้งออกมาครับเนี่ยครับกระทุ้งออกมาแล้วเสียใจกูซัดเข้าไปเลยโอ้โห เริ่มโปรผมนะมีช็อตสวยๆอย่างนี้ เซฟออกมากูนี่ยิงกลับเข้าไปเลยเย้ เปิดมาดีครับผมนะเปิดมาดีรอบนี้ ยิงมาแจมยิงทางนู้นแม่งเฮ้ย ส่งมาโบโกยิงออกมายิงมาเอ้า ชิบหายเลย โกไปไม่เป็นเลยลูกนี้ต้องยอมผมนะมันมาใกล้เกิน เปิดมาผมนะนี่ครับโด่งมาข้างหน้าประตูเลยแล้วก็โดนยิงโด่งโกคงทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะมัน <laughs> ใกล้เกินนะ โอเคผมเป็นโกบ้างชิบหายโอเคเมื่อกี้เราเห็นแล้วผมนะผู้รักษาประตูก็มีสิทธิ์ที่จะยิงได้ถ้าลูกแม่งมาโด่งอย่างเดียวนั้นผมจะเป็นโกให้ เฮ้ยอะไร ปั๊บยิงออกไป ไปเลยเพื่อนฝูงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาไงวะเนี่ย ลูกบอลมากูยิงกลับเอาดิ โอเคเพื่อนเราบุกพับสนามอยู่ตอนนี้โอ้โหลูกบอลกระแทกมา ผมจะไปเดี๋ยวถอยมาก่อนโอ้ยแหลกแหลกเวนเอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ยโอ้ยยิงออกไปสวยงามเพื่อนเมื่อกี้ชิงกันสวยงามมากอะไรเล่าโอ้ เพื่อนเราแม่งเก่งเว้ย เพื่อนเราแม่งมาช่วยเราเลยบอกโกมึงทำอะไรเนี่ยฮะโทษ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 โอ้โหแม่งไอตัวนั้นแม่งเก่งว่ะไอคนชื่อมิ้นท์นะผมนะแม่งกระโดดยิงเลยอะโหดชิบหายนี่เอาบ้างดิ เป็นไรกูมี skill การเซฟเหมือนกัน ทำไมมึงมาเป็นโกเกี่ยวกูเนี่ยไปออกไปข้างหน้าดิมายุ่งอะไรกูเป็นโกเองหรือมึงอยากเป็นโกอ่ะได้ได้ได้ถ้ามึงอยากเป็นโกไปแล้วนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอา กูเห็นมึงอยากเป็นโกกูเลยปล่อยตายห่า กูจะวิ่งไปซะหน่อย เนี่ยเห็นมึงมาใกล้ประตูกันเหลือเกินคือว่าอยากเป็นโกเลยจะเอาให้กลายเป็นว่าแม่งเข้าไปเลยชิบหายแล้ว 3-2 เลยเวรกรรม มึงอย่ามาเป็นอย่ามายุ่งกับกูดิมึงอยากเป็นโกก็บอกกูเป็นโกอยู่มึงอยากเข้ามา ไปน่ามาแล้วเนี่ย เกือบตายชิบหาย ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยเมื่อกี้สวยนะเมื่อกี้สวยนะผมแม่งเบรกินดาวเข้าไปนู่นเลย ผมมีอันตีอยู่แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ ดึงไปยิงไปดิอ้าวเว้ยเฮ้ยงั้นกูส่งออกไปให้เองอะ แม่ง อะไรเล่า ดูดเข้ามายิงออกไปสวยครับโอ้โหลูกกี้อันติดูดออกมาแล้วก็ยิงออกไป เว้ยเอ้ย ยิงเข้าไปโอ้โหถ้าเข้านี่จะสวยมากยิงกลับไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อะไรเรา กูโดดยิงโอ้โหไปไหนวะเนี่ยลูกบอลอยู่นู้น ยิงมาแจมแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ย บอลไปไหนแล้วยิงออกมายิงออกมา สวยสวยสวย มาแล้วกูมาแล้วหานี่ ยิง วู้ โหแม่ง โดดตบ เฮ้ยได้ไหมโอ้โหแม่งเอ้ย ยิงเข้าไปยิงเข้าโอ้โหแม่งไปนู่นเลยบอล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 โกโกยิงออกมายิงออกมายิงออกมา ยิงออกมายิงออกมากรออยู่กรออยู่ แม่งยิงกลับไปเลยเว้ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมต้องไปช่วยโกกัน โอเคได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วไปแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยยิงออกมา ไอ้ห่านี่แม่งดื่มชิบหาย โอ้ย มาแล้วมายิงมาแจม เอาเข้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 าโอ้เอาเฮ้ยแม่ง drop the beat แม่งเข้าไปแล้วเวยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิง ตบเอ้ยโอ้ยเวรกรรม แพ้อนาถเลยผมนะรอบนี้ <laughs> ไอ้มิ้นผมเห็นมีตัวหนึ่งมันไปอยู่หน้าประตูไม่ทำหาอะไรเลยไปอยู่หน้าประตูอะไรนานขนาดนั้นวะ ผมจะได้ไหมใน Play of the Game ไม่ได้เลยแม่ง <laughs> fuck เอ้ยโอเคมา รอบนี้ต้องขอสวยๆหน่อยผมนะ แต่มัน Play of the Game ยากจริงผมไม่ได้ยิงเก่งขนาดนั้นไงไม่รู้จะได้ปะ ชิบหายชิบหายชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดับจอดับโอเคมาแล้วเมื่อกี้จอดับ <laughs> ตกใจหมด อ้าวยิงออกมาดิ ยิงโอ้แม่งเอ้ยยิงมาตัดบอลผมได้ เลี้ยวไปก่อนเลี้ยวไปก่อน ยิงออกไปโอเคโอ้ย แม่งชิงบอลที่ผมยิงออกไปแล้วเข้าเลย เวรกรรมกลายเป็นผมส่งให้แม่งเลยเวรเอ้ย นี่ครับผมนะ ยิงจะยิงบอลออกไปไม่ยิงกลับเลยหานี่แม่งรู้ดีกัน ฟักเอ้ยไปแล้วไปแล้วโกโกทำอะไร มึงวิ่งทำไมมึงไต่กำแพงทำเพื่อ นี่กูยิงชิ่งมันเข้าประตูตัวเองสองรอบแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย ดูว่าผมนะผมกำลังจะยิงออกไปแล้วแม่งยิงสวนเข้ามาเลย เข้าไปเลยโกกู เอ้ยยิง เข้าไหมไม่เข้าเว้ยเลย ดับเบิลบีทเอ้ยไม่เข้า ยิงกลับไป เออ ไม่มีอะไรเลยอะไรวะเนี่ยไม่ได้อะไรเลยผมในรอบนี้ได้แต่ยิงแล้วชิงศัตรูเข้าประตูตัวเอง อนาถซะไม่มี <laughs> มันน่าจะมีรางวัลให้ผมนะเจ้าแห่งการยิงชิ่งคนอื่นเข้าประตูตัวเอง <laughs> เฮ้ย ลูกไหนอีกเนี่ย อ๋อลูกที่ผมชิ่งให้มันนะผมนะเออกูนี่หล่อเลยเห็นชื่อกูขึ้นตรงๆไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับผมนะไอ้คนชื่อนี้แม่งยิงมาให้คนอื่นเฮ้ยแต่ผมได้อันนี้ไว้เฮ้ย save เฮ้ยกู save เยอะอะบอกให้กูหน่อยดิอีกรอบหนึ่งมา <laughs> รอบนี้กูต้องขอสวยๆอ่ะอยากได้ Play of the Game แม่งเอ้ย ตบเอ้ยยิงกลับไปเลย เมื่อกี้ไม่โดนเต็มๆถ้าโดนเต็มๆนี่มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะเมื่อกี้ บัดซบเอ้ยเด้งมาโอเคกูเอง อะไรล่ะเฮ้ยบอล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  โอเคไม่โอ้จนหมดเวลาแล้วยังไม่มีใครได้แต้มอ่ะเฮ้ยรอบนี้มันสูสีจริงเว้ยเออเว้ย หานี่แม่งมาใกล้ๆแล้วเฮ้ยไม่ ยิงกลับไปยิงกลับไปเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเอา
What you say?
ออกมานอกโกป่ะ อ๋อแม่งดูดเข้ามาในโก ชิปหายเลย กูขอโทษ <laughs> โอ้ โคตรเฟล โอเคผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนด้วยกันผมนะโหวันนี้มันไม่ได้เรื่องผมนะเราไว้สู้วันหน้าผมนะ วันนี้มันอะไรเนี่ย ทั้งยิงชิ่งคู่ต่อสู้เข้าประตูตัวเอง ทั้งออกมาจากโกแล้วให้ศัตรูยิงเข้าประตู ยอมโหวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมให้กับ caster แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนวันนี้เป็นฝูง